สวัสดีค่ะ นางสาว RATTANAPORN RATTANAKORN เลขที่ 28 สาขาชีวเคมี จะมาเขียนกราฟ Michaelis menten equation ในกรณีที่ไม่มีการยับยั้งแล้วก็มีการยับยั้ง โดยใช้ Excel Server นั่นเองค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการหาค่าอัตราเร็วที่ได้จากการทดลอง คือคำนวณหาค่าอัตราเร็วนั่นเองค่ะ โดยใส่ในช่องC21 โดยใช้สูตร B10 string B 17 คูณด้วย A 21หารด้วยทั้งหมดหารด้วย string B 16บวก A 21แล้วก็ได้ใช้สูตรนี้จนถึงช่อง C 38นั่นเองค่ะ และในช่องที่ G 21นะคะ คือการหาค่าผลต่างยกกำลังสองของค่าที่ได้จากการทดลองกับค่าที่ได้จากการคำนวณค่ะ โดยใช้สูตร B 21ลบ C 21ทั้งหมดยกกำลังสองและใช้สูตรนี้ลากไปจนถึงช่อง G 38และช่องสุดท้ายนะคะ ช่องที่ G 39ก็จะใช้สูตร sum G 21จนถึง G 38ต่อมาเราก็จะทำ curve fitting ค่ะ โดยเรากดเลือกที่ G 39แล้วก็ไปกดไปที่ข้อมูล แล้วก็เลือกฟังก์ชัน solver นั่นเองค่ะ เราจะเลือกตรงนี้นะคะเป็น G 39เลือกตรงนี้เป็น B 16ถึง B 17แล้วตรงนี้เป็น GRG non-linear แล้วก็กด solve ได้เลยค่ะ กดโอเคนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนกราฟนะคะ โดยเราจะกำหนดให้แกน x เนี่ยก็คือค่าความเข้มข้นของ substrate แล้วก็แกน y ก็คืออัตราเร็วของปฏิกิริยาได้จากการทดลองนะคะ โดยจะเลือกแผนภูมิกระจายค่ะ ต่อมาเราก็มาเลือกข้อมูลแล้วก็เพิ่มข้อมูลนะคะ ด้วยให้แกน x ก็คือความเข้มข้นของ substrate แล้วก็แกน y ก็คือช่อง C 21ถึง C 29เป็นอัตราเร็วของการที่เราได้คำนวณมานั่นเองค่ะ ชื่อว่าชื่อชุดข้อมูลนะคะ W I model fit แก้ชุดข้อมูลที่ 1 ก็คือ without inhibitor แล้วเราก็จะเพิ่มชุดข้อมูลนี้นะคะ ก็คือ with inhibitor นั่นเองค่ะ และแกน x นะคะ ความเข้มข้นของ substrate โดยเลือกที่ช่อง A31 ถึง A38 แล้วก็แกน y เลือกที่ช่อง B31 และ B30 ถึง B38 ค่ะ ก็เพิ่ม WI model fit แกน x นะคะ A31 ถึง A38 แกน y C31 ถึง C38 ค่ะ ออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เพิ่มชื่อแกนแล้วก็อธิบายแผนภูมิ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อแผนภูมินะคะ เป็น โมเดล 1 โมเดล 1 without inhibitor ค่ะ แล้วก็แกน x นะคะ ความเข้มข้นของ substrate ค่ะ โดยหน่วยก็คือหน่วยไม ค่ะ ต่อไปนะคะ อัตราเร็วของปฏิกิริยา คือแกน y นี่เราจะมาเปลี่ยนตัวทำเครื่องหมายนะคะ ชุดข้อมูล without inhibitor เราจะกำหนดให้เป็น กวง วงกลมกวงสีแดงค่ะ แล้วก็ WI model fit เป็น เส้นปะสีชมพู แล้วก็ with inhibitor นะคะ โดยเลือกเครื่องหมาย สี่เหลี่ยม กวงสีน้ำเงิน แล้วก็ model fit อีกอันหนึ่ง เส้นเรียบสีเขียว ค่ะ กราฟที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ในช่อง K 21นะคะ เราก็จะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ ก็ใช้สูตรนี้จนถึงช่อง K 38ค่ะ ในช่อง O 21นะคะ ก็ใช้คำสั่ง J 21ลบ K 21ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็จะใช้คำสั่งนี้จนถึง ช่อง O 38ค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ ใช้สูตร sum O 21จนถึง O 38ค่ะ แล้วก็เลือกทำ curve fitting เหมือนเดิมนะคะ โดยใช้ฟังก์ชัน solver นั่นเองค่ะ โดยเลือกที่ O39 นะคะ กดที่ข้อมูล กดเลือก solver แล้วก็เปลี่ยนเป็น O39 แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะเป็น J16 ถึง J17 เลือก GRG Nonlinear กด Solve แล้วกดโอเค ก็จะได้ค่าประมาณนี้ค่ะ โดยเราก็ทำกราฟไปแล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ นี่นะคะ ทำเหมือนกราฟอันเมื่อกี้เลยค่ะ โดยกราฟนี้นะคะจะชื่อcompetitive in competition ค่ะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เราต้องหาตัวอ้างอิงก่อนนะคะ โดยเราได้ตัวอ้างอิงที่เราหามาประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็กดที่เว็บนี้นะคะ นี่ค่ะ กดไปตรงนี้ แล้วก็ Open PDF คือเราโหลดไว้แล้วนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ก็เนี่ยค่าแหล่งอ้างอิงของเรา ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ